เออ เรื่องเพราะเรื่อง เรียนเรื่อง มันของคน
สมควรเด้ สมควรไหว
มันมีของหลายหลายหลาย
ขอกราบยังพ่ออายว่าได้ได้ขึ้นกี
มันอยากเบานะ
กราบสองที
คีย์บอร์ดอยากเบา
กราบสามที ว่าจะได้กินฟรี ของดีๆยอมให้อาย เฮ้ย สิยอมมา อยู่ ดังคืน บืนน้อยโอ้ยนาโอ้ยเด โอ้ย ละนาม เอาไป
จั่ว เบาเลย
อ่ะฮอดมองมวนแล้ววันอาจารย์นักดนตรีเฮา ยกสองยกสามก็มาแล้วเว้าหลายใหญ่ห่างมันบ่ดี เอาฮันนี่ เอาฮันนี่ในวันนี้ไผรีที่หนึ่งในวันนี้ไผรีที่หนึ่งต้องนั้นดื้อเห็นกันหมื่นดีหมื่นหนึ่งมากินกันต่อรองพี่แล้วน้องหนามาแข่งความดีพี่และน้องหนามาแข่งความดีไอ้ซีโตอาเบกีเวกีบาปนาสหายยิงและชายมาลองเบา ลองเบาเอาก็ละมาแข่งมาแข่งนอนวลเอ้ย
พอดีเลยนะ
ไอ้สิฮอนแม่นบ่ฮอน
เฮ้เฮ้เฮ้
บ่ฮอนฟังแล้วจะถอยเตรียมท่าทางเด้อละแม่นเรียบร้อยเตรียมท่าทางเด้อละแม่นเรียบร้อย เรียบร้อยตามท่าเหมาะสมเวคาลมละมาถึงเวทีบอดีคงแย่ไอ้บอนดีกาคงแย่คงแย่อาไม่กี่กะเต ตุ้มไปจุ่มเดือดเดือไฟเดือแม่ไม่ไม่นุ่มเหมือนดักตอนน้อยช่องนภาษาที่กอดดัง ผู้ฟังละคนมากคนดีผู้ฟังละคนมากคนดีทุกงานได้กี่ละต้องลำกันได้ใครถูกของได้ไป ใครถูกของได้ไปต้องตัดใจรัฐมันไม่ดี ตรงละอยู่ในเวที ตรงละอยู่ในเวทีมีทั้งนี้ทั่วกันนิรันดร์มีทั้งนี้ทั่วกันนิรันดร์ไปคนนั้นจันตะบันมวนกระมวลมอละละมากันเออรับมือดีมีเหตุมีผลลำมาโดนพอสมควรสมควรอมวนกันหลายแล้วมือนี่แล้วว่าสมาคมกมวนเอาดีอ่อนนอพี่น้อง เอ้ยเอ้ยนั่นเด้อผู้ฟังแต่ส่วนให้สั่งแค้นเข้าใส่น้ำ
โฆษณาน้ำพ่อ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเฮา ผู้รับชมรับฟัง ส่องซ่อมเบิง นะครับมือนี้
ครูหน่องอินดี้
ครูหน่องอินดี้ บ้านเรามาของเฮา นะครับติดต่อได้นะครับไปแสดงในการในงานของเฮา งานขึ้นบ้านไม่งานเอาบุญเอวได้ทุกเทศกาลเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ หมอลำหมอลำครับซื้อหยังครับ
หมอลำก็ซื้อหมอลำพักดีน้ำอาสา
ติดต่อได้ครับ
มีผู้เดียว อยู่บ้านโคกสว่างนาดีตำบลพ่องามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนี่ข่อยผู้เดียวนี่แหละเบิ่งได้เอกลักษณ์ วาสนาสีหลายๆดอกคุณพ่อผมดกปกกระงอน <laughs> คนผู้ให้แต่ว่าลำดีดีพระดาเพิ่นมามาลำบ้านเฮาจักดีดีคือซ้ำไหน ดีบ่ดีกับพยอนว่าดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาอันนี้นี่ละพอผมนี่ละพัก ดีน้อยผสมสื่อเรือยศไผอันเดินอันเดิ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 นมาคุปปากกดปากกดซื้อเสียงฟังใดไปลำใสแม่นคนใด คนใดเลือกันจดแต่นั้นซื้อรันเด้อพักดีจำไป จำแล้วไปอะไรจะหลงซื้อเสียงดังเด้อแม่นโปงโปงซื้อเสียงดังเด้อแม่นโปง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 เท่าตัวแหลมทองหัวสมองเด้อแม่นทางลำทางลำมาตั้งคนก็น้อยพักดีไหนเลยละพักดีน้อยพักดีไหนเลยละพักดีน้อย ดีน้อยโขกสะบังเขาซาเฮ็ดจันอา กันมาตั้งแต่โกแต่เขาแต่เขาไม่ครูเจ้าสั่งสอนตั้งแต่ก่อนแม่นแต่กี้ตั้งแต่ก่อนแม่นแต่กี้แต่กี้บ่ทันจึงบันไดไปลำใสแต่บ่ดัง
โอ้คักคักคัก
อันดังแต่พอไปได้แต่มาใจเรือแม่นมันสัวมันสุลภาคู่ผูกไม่แห้งผูกแม่เป็นนอนวนเรือ เฮ้เช่ เอาฮะนี่แต่ว่าใจเป็นมันสู่ว่าผู้แบแต่นางดึกมาเตะขัดสู่ขัดสู่ว่าอยู่เตะแก่ไปมันสิมีแม่นสิได้สิได้ใครแน่มาจะมาอุตสาพยายามยายามยางตักของเขาอดสร้างโหเรือแม่นสัตสัวสาธุมหาหกเรื่องใหม่ เดินใหม่แต่หาลงเรือมานั่นเรือแก้ไขปองทางปองทางพัดนั่นบ่บดีอาจจะนำเรือแม่นไผนั้น ไผนั้นบ้านปุยเขาลือเมืองอุดรภูมิฐานบนอาจารย์เนายังผมไปเรียนเรือมันอยู่หัน อยู่หันภาษาให้ทุกอย่างหมดนั่นเรือสูงอย่างอยู่หัน อยู่หันภาษาให้สุแนวสิทธิ์พอเวียนแม่นหัวเจียวหัวเจียวของเพิ่นคือผมคอยอบรมศึกษาพระวิชาความรู้เป็นเด้อเมียประวันคุ้มของคุ้มกับวันการีต่างๆหมดนั่นเรือทุกอย่างอยู่หัน อยู่หันเพื่อสารหันสุอันเพราะฉะนั้นจะกล้ากันลำสิงเพราะฉะนั้นจะกล้ากันลำสิงเป็นตัวจริงเด้อแม่นทางลำทางลำมาต่ำคุณผู้น้อยพักดีไหนเด้อพักดีน้อยพักดีไหนเด้อพักดีน้อยมีบักคอยหลักคน หลักผมว่าเจ้าหนุ่มใส่แขน เอาเต้ยจะน้อยอาจารย์เข้าวัน เฮ้ยอ่อนซ่อนดิ คือหอดพี่คือหอดน้องกับพ้องกัน ย้อนโควิดแล้วเนาะอาจารย์ <laughs> รักษาชีวิตได้ให้มันดีเข้า ให้มันวิตมันมมไปสักวัน อดทนยีลอยหลี อดทนยีลอยหลีจึงสมดดีที่ต้องการต้องจำมาทั้งมือทำงานต้องจำทั้งมือทำงานสัมผัสด้วยกันทั้งสองฝ่ายถึงจะเดินตามทางยังถือไม่วางตำรับตำรา หมอลำไม่ใช่ธรรมดาหมอลำไม่ใช่ธรรมดาเราต้องศึกษาต้องจำตัวคนเราต้องศึกษาต้องจำตัวคน แนะนำอาจารย์แนะนำแนะนำอาจารย์แนะนำเราต้องจดจำจังหวัดทำนอง เสียงเบียดเสียงพินเสียงกลองเสียงเบียดเสียงพินเสียงกลองทองคอสมองทองจำให้ดีจังมาเริ่มบ่ได้บ่ก่อนเน่าได้จำไว้ทุกบอน จำสองอาบทก่อนจือไว้ จือไว้ว่าจือไว้จือไว้ว่ามีได้แม่นปล่อยวางหาคนทางปรับปรุงและเพิ่มหาเนื้อเสริมไปเลยบ่ว่าความขยันอดทนทน เท่านั้นก็นอนเท่านั้นหมายมันต้องพิจารณาต้องให้เก่งสมเราคิดไว้ต้องให้เก่งสมเราคิดไว้อดทนเต็มใจตั้งไว้หน้าตั้งไว้หน้า ปัญญาปรับปรุงปัญญาเราต้องศึกษาในวิชาทุกด้าน ต้องฝึกฝนต้องสู้ทนทุกอย่าง ต้องฝึกฝนต้องสู้ทนทุกอย่างยังจะเป็นตัวอย่างต้องสมหวังเพราะความทนต้องสมหวังเพราะความทนจังว่าทนเต็มที่เขาจังได้ดีสมได้กินต่อมีเดินหอรถนะไว้ใจ ไว้ใจเอาไว้ใจไว้ใจว่าพี่ไปมันไปวางหาคนทั้งปรับปรุงและเพิ่มหาและเสริมไปเลยเพราะว่าความขยันอดทนเท่านั้น เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นไอ้มันต่อพิจารณาต้องให้กิ่งสมเราจิตไปต้องให้กิ่งสมเราจิตไปอดทนเต็มใบตั้งไว้หน้าตั้งไว้หน้า เด้อ อ่ะเบาหลายใหญ่ห่างมันบอดีซีนั่นเลยตั้งอาจารย์เข้ามาเนี่ยอ่านไว้หาของมันสีมวนมวน เอ๊ะเจ๊ง
ลงมาจานลงมา ยังครับ ต่อเลยก่อนปะ
ต่อเลย
ลงลงปะ
บอบอบออีกคนนึง
ยังยังเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เฮ้เจ๊อ่า เป็นบาสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีกินแล้วก็ป้อนเป็นบาง ฝนสิตกบ่บกสิโลนฟ้าสิห้องเสียงของสิไหลง้อ หัวสิหนีเมียหลักเล่นสู่เอากับสู่บัดคาบแสบขาบเอากับหัวบัดคาบแสบขาบอบ่ไม่คมเสยดอกพี่น้องคำเบาสับปะโดน อ้าว เอาเลย นี่ละพอตั้งมาคนเอากินนี่กินไปเอาไปสวาไปตั้นเดือละมารักแต่หมอเดาหมอระเบียผู้อื่นนำผู้ได้ดำผู้ได้แหล่ได้เลยละไปเอาของป่าของป่าเดือลงเดือไปตั้นเดือบาลักเดินสู่เดินจนเขาเหาะบ่เศร้าผู้ได้เงาผู้ได้ห่วงได้ห่วงทำมาคนเดินส่งเดินส่งเดือลงเดือไปตั้นเดือมาสัวกระดออันดอกชาวบ้านไหนแนงปอยแห้งพันจอดจิกตาปอยขานั้นสุโกสุโกกิกนุ่งอีแก้มปอยยันแก้มนุ่งทางใต้ตั้งแต่ตับใส่ใจยอปอยยันน้ำอยู่ถึงตัวนิ้ว ต้นอยู่น้ำมันกิมทางคอง คนเราละสนุกจริงนะฮอคนเราละสนุกจริงนะฮอเห็นก็พอละพระคุณพระตาพระคุณท่านเทศนาพระคุณท่านเทศนามนุษย์เกิดมาต้องมีกรรมเวรมนุษย์เกิดมาต้องมีกรรมเวร เวรเวร เวรละคนไหนมีเวรคนไหนมีเวรคุณทำกรรมเก่า สู่ละกระทัดทองแดงสู่กระทัดทองแดงไม่เลือดแป้งผลขันตมาต้องกินละตลอดเวลาต้องกินละตลอดเวลาผลขันตมา ให้ลงอบาย ให้ลงอบายคุณทำไมตำได้สะกอนคุณทำไมตำได้สะกอนคือเมียพวกเกิดตาปีตัดในว่าตาแต่โอ้สำโอ้สำนีสิได้ซ้ำโอ้สำนีสิได้ซ้ำในตะบาน้ำนุกบลุงคงจังหวาเป็นการบางแต่มาบอกเพื่อนะเราเจเป็นทั้งให้พ่อเป็นตัวจังตัวอย่างยังจังปางยังจังปางหาแนวอย่าง นี่ละพ่อผู้เพิ่นสืบสร้างสืบสร้างหาหมดทุกน้ำ ผู้ฟังนั่งลงอย่างนี้ผู้ฟังนั่งลงอย่างนี้นั่งก่อนคนดีนะฟังดูยกสองยกหนึ่งเป็นกระบอกทดลองยกหนึ่งเป็นกระบอกทดลองฟังดูยกสองต้องลองให้ดีจังมายิ่งจำไว้ว่าก่อนเดาได้จำไว้ทุกก่อนจางสุนทรเพิ่นก็บอกให้เพ่ให้แพ้ให้แพ้ให้แพ้มาลองแม่เป็นแต่คุณงกตุนตุนด้วยของอสุนได้บ่วกตุนตุนด้วยของอสุนได้บ่คันนอเราบ่ได้สิคันให้ผมฟังดีเป็นอย่างคันเป็นอย่างคัน
ลงมันมาพ่อมันนี่
ต่อครับ เอ็มวีเหรอครับ ต่อเอ็มวีมันได้ วันนี้ครับ
สามสี่